สวัสดีครับ อี พี นี้ครับเรามากับตัว Holy Knight ครับ ตัวนี้ผมยังไม่เคยยังไม่ได้ซื้อนะ เป็นตัวฟรี ก็เลยไม่มีรูปหน้าปกมาตัด ก็สายหลักของเขาครับ เป็นสายฮิลกับโล่ครับ ก็ ulti เขาจะแรงตามค่าโล่ที่ที่ที่ติดอยู่นะตอนนั้นอะไรเงี้ย แล้วก็มีโอกาสนะ มีโอกาสที่ทำ damage ได้แล้วจะฮิล หกสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย ส่วน passive ก็เมื่อคู่ต่อสู้ใช้ ulti ก็มีโอกาสครับ มีโอกาสสร้างโล่ขึ้นมา ประมาณนั้นครับ ชิ้นแรกเป็น item ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ แต่ผมพยายาม save การ์ดไว้ก็เลยเลือกที่มันพอจะ พอจะใช้ได้แหละ ก็เป็นหินหินเพิ่มเงินตามเลเวลครับ แรกๆก็ได้น้อยหน่อย พอเวลเยอะก็ได้เยอะ ตานี้เรามากับคุณอารามก๊อตแล้วก็คุณตุ๊กกี้ครับ สามคนมากันสามคน ดูแล้วน่าสายน้ำแข็งก็น่าจะเยอะครับ ตาแรกก็ไม่ได้ทำอะไรครับ เก็บเงินไว้เก็บดอกเบี้ย เจอกับลิสคิงครับ ฟอร์ดบนฟอร์ดบอลบลอด ก็สู้ไม่ได้ครับ เขาเป็นซาตานนี่นะ เป็น item ซาตานครับ item มาใหม่ครับ หยิบปุ๊บ max เอช พี จะเหลือหนึ่ง จะสามารถเข้าเงื่อนไขอื่นๆได้เยอะแยะเลยครับ สำหรับ max เอช พี หนึ่ง แล้วก็ได้เงินทันทีเลย สองพัน บวกกับของเดิมที่มี สามร้อย เขาสามารถซื้อได้ทั้งหมด สิบแปด skill เลยถ้าเขาไม่ refresh แต่ส่วนใหญ่ก็ refresh แหละ หลักๆก็น่าก็น่าจะเหลือประมาณสัก สิบห้าสิบหก skill อะไรเงี้ย ที่ยังพอเหลือเงินไว้เก็บดอกเบี้ยด้วย กับเราที่สตาร์ทมาศูนย์ skill ก็เขาจะได้เขาจะได้เปรียบประมาณ สิบห้า skill โดยประมาณครับ สิบ turn สิบ turn นี่คือ ตามไม่ทันแน่นอน ต้องหลัง turn สิบไปครับ ถึงจะเริ่มเริ่มการเงินถึงจะเริ่มทัน แต่ถ้าเกิดว่าเขาก็หยิบของที่เพิ่มเงินมาเยอะๆ ก็เราก็ตามเขาไม่ทันอยู่ดี แล้วเจอกับลุงแดงฟิลเลสเมดครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้อัพค่า rate เขาก็เลยยังยิงผมเบาครับ นี่ขนาดยิงเบาแล้วนะ เกือบ เกือบแพ้เนี่ย ถ้าผมอัพ rate ก็มันจะมีหลอด rate มาให้เขา ก็จะ ulti เขาก็จะแรงขึ้นครับ เราก็จะเน้นเป็นที่สายโล่กับฮิวครับ แล้วก็อัปเรตมาแล้วครับ น่าจะไปแวะไปทางสายเลดด้วยครับ แล้วก็มีต้านอันติสักเล็กน้อยครับ เจอกับ สโนว์แมนครับ กาเซียสไปครับ เขายังยิงเบาอยู่นะ ผมน่า ผมน่าจะได้เปรียบนะ ก็เจอโล่เจอฮิวก็หยิบมาก่อนครับ เช็คดูว่ามีคนเล่นน้ำแข็งเยอะไหมก็ซื้อต้านน้ำแข็งมาครับ แล้วก็เหลือ เหลือเงินไว้ห้าร้อยครับ เก็บดอกเบี้ยครับ เจอกับกอบลินครับ กอบลินตัวนี้เป็นสายอะไร ตานี้ไม่มีวูนนะ กอบลินน่าจะเสียเปรียบเล็กน้อยครับ ไม่มีชิลสไตล์มาทำ damage ต้นเกม เขาขึ้นเป็นฮิวห้ามาแสดงว่าเขาอาจจะไปสายเทอราปีเลหรือเปล่า อ๋อ แล้วลิทลิทซาตานข้างล่างครับ น่าจะเป็นสายน้ำแข็งพิษครับ แล้วไอเทมชิ้นที่สองครับ โอ้ ผมเลือกแทงม้าเลยครับ นี่แทงซาตานเลย ยังไงเขาก็ชนะรัวๆอยู่แล้ว เขาไม่แพ้ง่ายๆหรอก ได้คุ้มๆแน่ครับม้า ก็เลือกเป็นฮีโร่ครับ ต้านอันติ ก็ฮิวหลบ แล้วก็ฮีโร่อีกทีนึงครับ เลือกเป็น ulti heal ครับ เจอกับ Mystic Mage ครับ ตัวนี้เก่งต้นเกมครับ หลังๆจะไม่ค่อยเก่งครับ ยิ่งตามมีน้ำแข็งด้วยเขาจะเสียเปรียบครับ เพราะว่าถ้าโดนโดนสายที่เขาแบบแปะน้ำแข็งเยอะๆ ulti เขาจะลอยมาช้ามาก แต่ต้นเกมเขาเก่งครับ ulti เขาแรงเรื่อยๆครับ แล้ว ดี วาย Warrior ตอนนี้ damage damage เขาเป็นสายพิษครับ ผมจะเน้นไปที่โล่ครับ แล้วก็โล่เลดครับ อยากอยากอัพครับ ตอนนี้ไม่ไม่น่าจะมีคนเล่นสายหลบครับ ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยว damage หลักเราก็คงเป็น Shield Strike ครับ ประมาณนั้น ก็เลยรีบเร่งไปอัพโล่จะได้เจอ Shield Strike ไวๆครับ แล้วเจอกับ Queen ครับ Frost Mage ไม่ใช่ Queen Frost Mage สาย ulti ครับ แต่ว่า skill น่าจะยังไม่ครบดีครับ สบายสบายครับรอบนี้ อ่าแล้ว ดี วาย Warrior ครับ ไปโดนซาตานตบมาครับ damage ลดลงครับ สบายละ เดี๋ยวเจอกับเราพอดีเลย โห เราเขาพิษยี่สิบสี่แล้วครับ เขาเร่งเร่งอัพขึ้นมา ผมก็เลยไม่ได้ซื้อดาบแตกมาครับ แล้วก็เป็นต้าน ulti ไปครับ ก็ไปซื้อสายเลดสายเลดครับ แล้ว skill โล่ครับมา พิษอย่างแรงครับ แต่ว่าเรายังพอฮิวสู้ได้อยู่ครับ แล้ว ulti เขากำลังจะมาแล้วครับ นี่เรามีต้าน ulti เยอะนะ เราก็เขาก็เลยแบบว่าได้ ulti ช้า พิษเขาเริ่มจะหมดแล้วมั้ง ดูท่าละ แต่เลือดเราก็ฮิวไม่ทันครับ โอ้ เรียบร้อย ถ้าฮิวแรงขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงนี่รอดไปละ โดนไปห้า damage เจ็บๆ เลือกเป็น Deep Mastery ครับ ขอเพิ่มความอึด แล้วก็ Fury Poison ครับ เพราะว่าน่าจะเป็น damage หลักของเราครับ แล้วก็พยายามอัพโล่ครับ ให้หา Shield Strike ก็เป็นโลเลดครับ Natural Healing ครับ ตอนนี้เราเลเวลสี่ครับ ก็ได้เงินรอบละเท่าไหร่ อินโลสี่คูณยี่สิบบวกสิบน่าจะรอบละสามสิบละ เท่าไม้กวาด ไม้กวาดตอนแรกละ โอ้โห แล้วเขาซื้อคาถามาครับ น่าจะต้องมี skill ทองแบบไวแน่ๆเลย เนี่ย อย่างที่เห็นเนี่ย เดี๋ยวฟอนโนวามาละ ตาหน้า รอบนี้น่าจะเก็บตังค์ไว้อยู่ครับ โห แล้วพิษ damage พิษน้ำแข็งของเขาคืออัพเต็มแล้วด้วยครับ เลือกเป็น ulti heal ครับ แล้ว skill rare ของสาย rate มาครับ ก็เป็น Fury Release ครับ มาช่วยทำ damage เลยครับ ไม่ต้องกลัวโดนหลบ ตอนนี้ไม่มีใครเล่นหลบครับ ต้านน้ำแข็งเล็กน้อยครับ เพราะว่าซาตานนี่มีทั้งพิษทั้งน้ำแข็งแรงเลยครับ skill rare ฝั่ง heal มาครับ Therapy Ray ตอนนี้ติดที่ว่าต้านพิษหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ครับ วนมาเจอกับคุณอารามก๊อตครับ ตอนนี้ขึ้นเป็นสาย rate เต็มตัวแล้วครับ ตอนแรกเห็นมีพิษนำๆอยู่ ติดสถานะ Fury เขาน่าจะแจกพิษหนักๆครับ โอ้แล้วเขา ulti heal อย่างแรงครับ ยังดีครับ damage ไม่เยอะมากครับ ชิ้นที่สามของเราครับ ผมเช็คเลือดเลย ผมอยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ที่สี่ อยู่ที่สี่นี่ผมจะไม่ได้ ไม่ได้เลือดนะเนี่ย อืม อยากได้เลือดแต่ว่าเลือดยังเหลือเยอะ แล้วผมเลือกที่จะซิ่งเลยครับ เลือกคาถามาเลยครับ เสี่ยงครับ ไม่ซิ่งก็ซีครับ แล้วผมรีบอัพ อัพขึ้นสามดาวด่วนเลยครับ โอ้โล่กับต้านพิษครับ ขอเป็นต้านพิษก่อนเพราะว่าไม่มีเลยครับ แล้วเลทขึ้นสองดาว จะเลือกเป็นอึดหรือเลือก damage ครับ หรือจะเก็บเงิน เลือกเป็นที่เก็บเงินไว้ก่อนครับ เจอกับน้ำแข็งครับ วิญญาณน้ำแข็ง ไอเทมเขาก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ โอ้แต่เรายังสู้เขาไม่ได้ครับ ตัวเป็นปืนกลเลย เรายังไม่มี damage ที่แบบว่าลงหัวเขาได้ทันทีครับ เราทำเราสู้อะไรเขาไม่ได้เลย แพ้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็เลือกเป็นอึดไปครับ แล้วก็ต้านพิษ อัพสายโล่กระจายกระจายครับ เพื่อ Deep Mastery แล้ว Fury Release มาครับ อัพโล่แล้วก็ Shield Smash ครับ อ้าวเลือกเป็น Deep Mastery ไปก่อนครับ เหลืออีกหนึ่งโล่เท่านั้นเราจะได้ skill โล่ทองมาอัพละ ถ้าได้โล่ทองก็จะพอเถียงกับคนอื่นได้บ้างครับ ตัวอื่นคนอื่นๆ อ่ะแล้วกอบลินคนนี้แวะไปสายหลบเฉยเลยครับ มี damage เวทเป็นขวาน Vanguard Attack แล้ว จะไปเล่น damage เวท rebound เหรอ เรียบร้อยครับ เรา heal ค่อนข้างสูงเล็กน้อยนิดนึงครับ เขารัว skill มาแล้วเรามีหลบ heal นิดหน่อยละมั้ง ก็เลยแบบ heal ขึ้นมาเยอะ ตอนนี้หินเราขึ้นได้รอบละห้าสิบห้าแล้วครับ ค่อนข้างดีครับ แล้ว Final Final Defense มาแล้วครับ ต่อไปเราก็จะเป็นสาย raid สามดาว เพราะว่าใกล้จะถึงละถ้าเราจะสู้ snowman ได้เราต้องอัพ rate อ่า rate พิษนะครับ skill rate พิษให้เต็ม ผมว่าน่าจะพอสู้ได้นะ แล้วเรายืนยืนแข็งแข็งฮิวฮิวไว้อะแล้วให้พิษคอยส่งคอยส่งพิษไปกัดครับ น่าจะพอได้อยู่ แต่ได้แค่พิษอย่างเดียวน้ำแข็งคงยังไม่ได้ครับ ไม่มี skill พิษน้ำแข็งเลย แล้วเจอกับ Mystic Mage ครับ คนนี้ก็ซิ่งครับ ไม่ไม่มี skill อะไรป้องกันเลยครับ ไม่มีเติมเลือด คือถ้าไม่ชนะก็แพ้ไปเลยครับ แล้วเรามี Final Defense ครับ รอดไปครับ ulti ตกใส่หัวพันเก้าครับ damage คือบวกจากเกาะณเวลานั้นครับ คือพันสองครับ อัพ rate ครับ อัพ rate โล rate ต้านน้ำแข็ง หลบพวกนี้ไม่ยังไม่ได้ใช้ครับ หา rate ก่อน ถ้าได้ rate อีกหนึ่งตอนที่เงินสี่ร้อยก็จะได้อัพพอดีครับ แต่ว่าไม่มาครับ ก็ขอเป็น Deep Mastery ไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวเก็บโล่ให้ครบทุกอัน ทุก skill ครับ อย่างละหนึ่ง Deep Mastery เราจะได้แสดงผลสูงสุด แล้วซื้อเป็น Attack Hit ครับ เดี๋ยวจะซื้อ P Battle Shield เพื่อให้ได้โล่ครบทุกชนิด โอ้แล้ว ดี วาย สายพิษครับ มี Poison Burst แล้ว แต่ว่าพิษยังไม่แรงเท่าที่ควรครับ แล้วเรามี Final Defense ครับ เรียบร้อยครับ อันติตกใส่หัว สองพัน คือถ้าเล่นหัวทองอ่ะ เราต้องรีบมี Final Defense ให้ไวที่สุดครับ ผมไม่ ผมไม่เอาต้านหลบเลยนะ เพราะว่าตานี้ไม่ ผมคิดว่าสายหลบสู้ไม่ได้อยู่แล้วครับ อ่า แล้วได้เลทแล้วก็ Blazing Fury ครับ Skill ทองตัวนี้ก็ตอนที่เราติดสถานะ Fury มันจะบวกอีกหนึ่งร้อยค่าร้อยแต้ม Fury เลยอ่ะ มันก็ทำให้เราสามารถแปะพิษทำ Fury Release ได้แรงขึ้นอะไรเงี้ยครับ อ่ะแล้ว คุณตุ๊กกี้ที่มาด้วยกันก็ แตกไปแล้วครับ ไม่มีฮิว โอ้แล้วเจอน้ำแข็งครับ แต่เรายังแข็งอยู่ครับ อ้าวแล้วเรียบร้อยครับ โอ้โห ผมเก็บซาตานไปแล้วครับ ในราวที่สิบสี่ครับ เจอ Final Defense กับ ulti ของเราเข้าไป เพื่อนๆทุกคนต้องภูมิใจในตัวผมครับ ผมสำผมเก็บซาตานให้ทุกคนไปแล้วครับ แล้วก็ Base Rate ครับ ไอพวกสายตีรัวๆทั้งหลายเนี่ย โดน base rate เข้าไปเนี่ยร้องระงมแน่นอน เพราะมันจะเพิ่มค่า rate ตาม base base attack ที่เขาตีมาครับ ประมาณนั้น skill ก็เดี๋ยวพอเขาตีมารัวๆปุ๊บปึ๊กไอ้ snowman เนี่ย เราค่า rate เราพุ่งสูงพอเราติดสถานะ Fury เราแจกพิษแบบหนักๆเลยครับ เจอกับ ดี วาย Warrior สายพิษครับ เรามีโล่ครับ พิษเรากันโล่โล่เรากันพิษได้ครับ แล้วก็มี Final Defense ด้วย แล้วก็ตกใส่หัวฮิวขึ้นมาครับ ติเรา เลือกเป็น heal ulti ครับ จะได้ heal แรงๆ ตอนที่กด ulti แล้วก็ตาน heal ครับ ตอนนี้ผมพยายามขึ้น heal สามดาวครับ แล้วก็อาจจะแวะไปโล่โล่นิดหน่อยเพื่อขึ้นสี่ดาว แล้ว Medical Explosion ครับ เดี๋ยวถ้าตอน heal ตอนที่ผม ulti ตุ้มไปแล้วได้เลือดมาพันสี่อะไรเงี้ย เดี๋ยว Medical Explosion มันก็จะดูดซับไปทำ damage เพิ่มด้วยด้วย จะแรงครับ เจอกับกอบลินสายหลบครับ ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ครับ เรา damage หลักเราเป็นพิษอยู่แล้วครับ เนี่ยเริ่มแจกพิษละ อาจจะยังไม่เยอะครับ แต่ว่าตัวตัว Lord Fury เราค่อนข้างเยอะครับ ตัว skill skill เรายังไม่เยอะก็จริงครับ ก็เลยแจกได้เยอะอยู่ดีครับ แล้วเลือกเป็น Medical Explosion ครับ ดีทั้งสาม skill เลยครับ เลือกเป็นต้าน heal ครับ แล้วก็ heal heal รัวๆครับ ตอนนี้ไป heal รัวๆ heal แล้วแจกพิษ ulti heal ครับ เจอกับ Snowman ครับ รอบนี้เราเถียงได้แล้วครับ เราแจกพิษสู้ครับตอนนี้อ่ะแล้วเขาตีเราไม่เข้าเลยครับ เขาตีรัวแต่เขาตีเบาครับ โลเราแข็งครับ แล้วพิษเราค่อยๆเติมไปครับ เติมพิษเข้าไปครับ ขอดูหน่อยครับ โอ้โห มีฟูลี่พิษแล้วก็โล่พิษครับ อุ้ยแต่ยังไม่ทันครับ ขอฮิวหลบไปเพิ่มสักหน่อยครับ เพราะว่าเขาตีมาเยอะแล้วเราหลบได้เยอะครับ โลเลดครับ หลบฮิวขั้นสี่ครับ แล้วตอนนี้ผมต้องหยิบ Attack Mid ครับ แล้ว Fury Poison มาแล้วครับขั้นสี่ เดี๋ยวถ้าได้อีกขั้นหนึ่งแล้วพิษเราขึ้นเป็นสองดาวนี่ น่าจะเก็บสบายแล้วครับ แต่เดี๋ยวรอบรอบนี้เราน่าจะซื้อ Healing Rate ครับ เพื่อเอา skill ทอง ผมว่าผมว่าน่าจะสู้ได้แล้วนะพิเอ่อพิษเราแรงขึ้นหนึ่งดาวเนี่ย ก็จะแจกเยอะขึ้นเยอะครับ โอ้แล้วพิษเขาเริ่มต้นเขาแรงครับ แต่ว่าปลายเริ่มแผ่วครับ เรียบร้อยครับสองพันสองโอ้แล้วเขาชนะ Snowman ได้ด้วยครับ ดี วาย จาก Healing Array ครับ ผม refresh หา skill พิษอีกหนึ่งครับ ต้องการเพื่อขึ้นเป็นสองดาว อ่า แล้วไม่มาครับ <laughs> พิษไม่มา ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยซื้อก็ได้ครับ โล่ก็ใกล้จะสี่ดาวนะ ควรจริงๆ ควรจะขึ้นโล่เป็นสี่ดาว Final Defense จะได้แรงๆครับ ตอนนี้หินหินฟ้าเราได้รอบละแปดสิบแล้วครับเริ่มค่อนข้าง ค่อนข้างรวยครับ แต่ว่าม้าเราตุยไปซะแล้วครับ แล้วรอบนี้ผมกลับมาเถียงคืนครับ พิษผมเยอะขึ้นแล้วครับ ตีเข้ามารัวๆเลยครับ แล้วผมก็ฮิวคืนด้วย ผมหลบฮิวหลบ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  ผมค่าหลบไม่เยอะหรอกแต่ว่า เขาส่งมารัวขนาดนี้ผมก็ได้หลบเยอะอยู่ครับ แล้วพิษผมค่อยๆเติมไปครับ เรียบร้อยครับ โดนพิษกัดไป Fury Fury Poison แค่เพิ่มขึ้นมาหนึ่งครับ damage ต่างกันเยอะเลยครับ ตอนนี้เหลือกันสองคนแล้วครับ แล้ว Medical Explosion มันลอยไปไม่ถึงอยู่แล้ว ผมเลยไม่ซื้อ แล้วก็เป็นต้านพิษหรือเปล่าอ๋อแต่ Poison Dodge ก็ดีครับ เมื่อกี้เรา dodge รัว เดี๋ยวเราแจกพิษรัวๆได้ อ่า แล้วผมเลือกเป็น Poison Dodge ครับ แล้วก็ Poison Coat เพราะว่าเราก็โดนเขาตีรัวๆเหมือนกัน แล้วก็ขอเติม base rate ครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่า rate เราพุ่งกระฉูดแน่ถ้าเขาตีมารัวๆ อ้าว ไม่ซื้อครับ <laughs> ไปซื้อ Fury Feed แต่ว่าเราไม่มีไอ้นี่นะ ไม่มี พิษน้ำแข็งอะ damage พิษน้ำแข็ง ก็เลยแบบใส่ฟีดมาก็ไม่ค่อยมีอะไรครับ เมื่อกี้น่าจะซื้อ base rate เสียดายเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรครับ ชนะอยู่แล้วครับ พิษเราขึ้นสองดาวแล้ว แจกพิษหนักๆแน่นอน เรียบร้อยครับ แปลกใจที่เราล้มซาตานได้ครับ โอ้โห ด้วยพลัง Final Defense แล้วก็ Blazing Fury ครับ ทำให้เขากดกดเราไม่ลง เราก็สวน ulti กลับไปครับ ชนะเลยครับ